ในภาพถ่ายของคุณคิด สำหรับแขกรับเชิญสุดพิเศษของเราในวันนี้ เขาคือนักธุรกิจหนุ่มมาดเนียบที่ประสบความสำเร็จจนได้ชื่อว่าเป็นนักธุรกิจหมื่นล้าน โดยเขาเป็นลูกชายคนที่ 3 ของดรสรรเสริญจุรางกูล ผู้ก่อตั้งบริษัทเครือสมิทผู้ผลิตชิ้นส่วนยานยนต์ของคนไทยรายใหญ่ที่สุด และนักธุรกิจที่ดินอสังหาริมทรัพย์ มูลค่านับหมื่นล้านบาท
จริงๆชีวิตของผมนะครับก็มันถ้าพูดถึงมันก็เหมือนคนทั่วไป แต่ถ้าเกิดแบบทำให้ผมโมโหเมื่อไหร่นะเซ็นให้ลาออกอย่างเดียว
ช่วงหน้าเตรียมตัวไปค้นหาคำตอบพร้อมๆกันครับว่าแขกรับเชิญคนพิเศษที่คุณคิดคณะชัย จะต้องค้นหาตัวตนที่แท้จริงนั้น Who are you คุณคือใคร
ชีวิตผมคือการถ่ายรูป portrait ผมรักและทุ่มเทให้กับมัน เพราะมันคืองานศิลปะที่ท้าทาย ก่อนที่จะกดชัตเตอร์ทุกครั้ง ผมต้องเรียนรู้ทิศทางของแสง รู้จักอุปกรณ์ มองหา location และที่สำคัญที่สุด ผมต้องเข้าใจ mood อารมณ์ สีหน้า และแววตาที่แสดงออกมาจากแบบ เพราะมันคือการถ่ายทอดความเป็นตัวตนและอารมณ์ของภาพ
สนับสนุนโดย ใหม่ Toyota Fortuner เอาละครับ ตอนนี้ก็ได้เวลาที่เราจะเดินทางไปรับคุณคิดคณะชัย photographer สุดฮอตของเรา เพื่อเดินทางไปพูดคุยกับนักธุรกิจหนุ่มมาดเนียบ เจ้าของธุรกิจสนามกอล์ฟ โรงแรม และโรงเรียนนานาชาติชื่อดัง เจ้าของฉายา นักธุรกิจหมื่นล้าน เพื่อพูดคุย และทำความรู้จักกับพวกเขาให้มากที่สุด เพื่อค้นหาว่า Who are you คุณคือใครกันแล้วครับ และ Toyota Fortuner คันนี้ก็ได้พาคุณคิดคณะชัย photographer ของเราเดินทางมาถึงที่นี่ครับ ณัฐพล จุลางกูล นักธุรกิจหนุ่มมาดเนียบที่ประสบความสำเร็จจนได้ชื่อว่าเป็นนักธุรกิจหมื่นล้าน โดยเขาเป็นลูกชายคนที่ 3 ของคุณสรรเสริญจุลางกูล ผู้ก่อตั้งบริษัทเครือสมิทผู้ผลิตชิ้นส่วนยางอะไหล่รถ และนักธุรกิจที่ดิน อสังหาริมทรัพย์ มูลค่านับหมื่นล้านบาท นี่แหละครับ ภาพทั้งหมดที่ทุกคนได้รู้จักกับผู้ชายคนนี้ แต่จริง ๆ แล้วเขาเป็นคนแบบไหน ตัวตนที่แท้จริงของผู้ชายคนนี้คืออะไร ติดตามและสัมผัสได้ใน Who Are You ณัฐพล จุลางกูล สำหรับการถ่ายรูปในวันนี้ต้องบอกว่าพิเศษสุดๆครับ เพราะมันคือการถ่ายภาพ portrait เซเลบริตี้คนสำคัญของเมืองไทย ที่ช่างภาพอย่างคุณคิด ต้องทำงานร่วมกับคุณณัฐพลในทุกขั้นตอน เพื่อให้ได้ผลงานที่ดีที่สุด ดังนั้นการเริ่มต้นพูดคุยสื่อสาร เพื่อสร้างความสนิทสนม และเข้าใจในความเป็นตัวตนของแขกรับเชิญสุดพิเศษในวันนี้ จึงเป็นสิ่งสำคัญที่สุดของช่างภาพครับ
ครับ
วันนี้ก็รู้สึกเป็นเกียรติมากนะครับที่ได้มานั่งคุยสัมภาษณ์กับคุณณัฐพลจุฬางกูรซึ่งเรียกได้ว่าเป็นนักธุรกิจหมื่นล้านที่เรียกว่าไฟแรงและมาฮอตที่สุดในตอนนี้เลยนะครับ
โอ้โหฮะ
รู้สึกยังไงครับเวลาที่คนเรียกว่าเป็นนักธุรกิจหมื่นล้านครับ
คือต้องบอกเลยว่าคำว่าหมื่นล้านเนี่ยมันจะเหมือนกับทางด้านของความรับผิดชอบที่หนักอึ้งหรือว่าภาระหน้าที่ที่เราจะต้องแบบแก้ปัญหาโดยตลอดนะครับจริงๆแล้วเนี่ยคือเราไม่อยากให้ทางด้านของคนที่มองเรามองในเรื่องของตัวเงินเป็นหลักก็คืออยากจะให้มองในเรื่องของความมุมานะที่เรามีมูลค่าเป็นหมื่นล้านหมายถึงว่า
ครับ
หมื่นล้านแห่งความให้กำลังใจหมื่นล้านแห่งความตั้งใจทำงานที่ แต่ละสิ่งแต่ละอย่างที่มันมุ่งเข้ามาเนี่ยเราต้องเกิดจากการตัดสินใจที่รอบคอบแล้วก็ไม่ว่าจะเป็นความมุ่งมั่น ที่เราจะต้องทำผลงานนั้นๆให้สำเร็จนะฮะแล้วก็รวมถึงความใฝ่ฝันที่เราต้องการอยากจะให้มันเกิดอยากจะให้มันเป็นแล้วก็อยากจะให้มันอยู่ต่อไปชั่วลูกชั่วหลานเนี่ยก็คิดว่าสิ่งที่มันได้กลับคืนมาเป็นมูลค่าเป็นเงินเนี่ยครับผมคิดว่ามันเป็นโบนัสกับทางด้านของชีวิตของเรามากกว่า
นะครับมีอะไรที่คุณณัฐพลเนี่ยอยากจะทำและไม่ได้ทำไหมครับ
คือต้องบอกเลยว่าจริงๆเนี่ยแต่ละปีแต่ละปีเนี่ยผมจะมักจะมีโปรเจกต์ใหม่ๆเข้ามาในหัวเสมอๆคือเหมือนเราเป็นนักคิดนักทำตั้งแต่ไหนแต่ไรโปรเจกต์ที่ผมคิดว่าผม
ครับ
อยากจะทำก็คือโปรเจกต์ทางด้านของไม่ว่าจะเป็นการสร้างเป็นเหมือนคล้ายๆว่า ให้ทางด้านของนิสิตนักศึกษาเนี่ยมาเป็นแสดงผลงานต่างๆไม่ว่าจะเป็นการแสดงแฟชั่นหรือว่าไม่ว่าจะเป็นสิ่งของที่
ศิลปะ
ในศิลปะต่างๆผมอยากให้แบบกรุงเทพเมืองแฟชั่นมันเกิดจริงๆเราจึงคิดว่าอยากจะทำมอนี้ขึ้นมาเพื่อเหมือนเปิดโลกทัศน์อะไรให้ทางด้านของไม่ว่าจะเป็นเมืองนอกเนี่ยบินเข้ามาดูงานของนักศึกษาหรือการ create นักศึกษาเอาเหมือนเอาไอเดียมาแข่งกันเมืองไทยยังขาดตรงนี้ผมเลยคิดว่าเป็นสิ่งที่ผมอยากจะทำตัวนี้เกิดขึ้นมารวมถึงทางด้านของ การร่วมถึงการกุศลด้วยเพราะว่าของผมเนี่ยมีโครงการทางด้านของการกุศลเนี่ยเป็น
ครับ
ช่วยเหลือหมาแมว ไม่ว่าจะเป็นคนจนอะไรต่างๆหรือว่าสนับสนุนคนที่ทำความดีให้คนอื่นให้เห็นจะได้มาสนับสนุนเยอะๆหรือการพิการคนตาบอดอะไรต่างๆเนี่ยฮะก็คืออยากจะทำเป็นพวกทางด้านของมูลนิธิขึ้นมาให้เป็นจริงประจังมากขึ้นก็สองอย่างเนี่ยที่ตั้งใจไว้ว่าจะทำ
คุณณัฐพลจบการศึกษาระดับปริญญาตรี ด้านนิเทศศาสตร์ สาขาวิทยุโทรทัศน์ที่มหาวิทยาลัยรังสิตซึ่งเป็นความตั้งใจของเขาที่ต้องการจะเรียนรู้อะไรที่แตกต่างออกไป ก่อนที่จะศึกษางานด้านบริหารอย่างเต็มตัว เพราะคุณณัฐชื่นชอบงานเกี่ยวกับ Hospitality และเชื่อว่ามันคือพื้นฐานของวิชาอะไรหลาย ๆ อย่าง ที่สามารถเติบโตในสายธุรกิจอื่น ๆ ได้ ซึ่งหลังจากเรียนจบ เขาจึงเข้ามารับหน้าที่ดูแลสนามกอล์ฟเป็นเวลา 2 ปี ก่อนจะข้ามน้ำข้ามทะเลไป ศึกษาต่อระดับปริญญาโท คณะบริหารธุรกิจระหว่างประเทศ ที่มหาวิทยาลัยซานฟรานซิสโกสเตทประเทศสหรัฐอเมริกา เพื่อเดินทางกลับมาบริหารงานธุรกิจสนามกอล์ฟอย่างเต็มตัว
จริงหรือเปล่าครับที่เขาว่านักธุรกิจอย่างคุณณัฐพลเนี่ยชื่นชอบทางด้าน production มากๆเลย
โอ้หมกต้องบอกเลยว่าจริงมากเพราะว่าอะไรตอนที่เข้าเรียนเนี่ยผมไม่อยากจะแบบวันๆนะมานั่งแบบเปิดอ่านตำรานั่งเรียนนั่งพูดนั่งคือใช้แต่ความจำอะเรารู้สึกว่าตอนนั้นอะ เราเหมือนจากที่ตำราเนี่ยเวลาที่เราไปทำงานจริงอะไม่ค่อยได้ใช้แต่ถ้าเกิดทางด้านของนิเทศศาสตร์ตัว
ครับ
production เนี่ยมันเป็นเบื้องหลังก็จริงแต่มันทำให้งานต่างๆเนี่ยเกิดขึ้นแล้วก็สิ่งที่สำคัญคือไอเดียต่างๆเนี่ยมันจะทำให้แบบเหมือนแบบเราได้โชว์หน้าห้องอะว่าเรามีไอเดียอะไรคือไม่ใช่กลายเป็นแบบเราใครความจำดีมันได้เกรด A แต่ว่ารู้สึกว่าสิ่งที่เป็นผลงานสิไอเดียคิดที่มีเกิดความแตกต่างจากคนอื่นเนี่ยสิ่งที่ทำให้เราได้ A เนี่ยมันต้องเกิดจากสิ่งนี้
ครับ
เราก็เลยคิดว่าเนี่ยเราน่าจะหันมาเรียนทางด้านของนิเทศศาสตร์
แล้วมาถึงปัจจุบันนี้มีความคิดอยากจะ produce รายการหรืออะไร
คือจริงๆเรื่องนี้เป็นความลับครับเพราะจริงๆอ่ะผมกำลังทำรายการอยู่แต่ว่าก็เป็นลักษณะของตัว
บ้างไหมครับ
IPTV ก็เป็นลักษณะ
เป็นแนวไหนครับรายการ
เป็นแนวเหมือนผมจะชอบทำเกี่ยวพวกวาไรตี้เพราะคิดว่าเหมาะกับตัวเราแต่ว่าตัววาไรตี้ต่างๆเนี่ยก็จะเชิญทางด้านของเซเลบเดี๋ยวคุณคิดก็ต้องขอเชิญคุณคิดด้วย
ยินดีครับ
ก็เป็น ในเรื่องของการวาไรตี้ไปทำช่วยเหลือสังคมอะไรต่างๆแล้วก็ไม่ว่าจะเป็นการที่เป็น
ครับ
Talk of the Town เพราะตอนแรกผมรู้สึกว่าอยากจะให้ทุกคนว้าวก่อนในการเปิดตัวผมก็จะเชิญเซเลบริตี้ที่ผมรู้จักเนี่ยเข้ามาทำกิจกรรมช่วยเหลือทางด้านของสังคมแล้วก็ให้ทางด้านของสังคมเนี่ยเกิดการกระตุ้นในเรื่องของการความช่วยเหลือมากขึ้น
ครับ ถ้าวันนี้ครับไม่ได้เป็นนักธุรกิจหมื่นล้านเนี่ยคุณณัฐพลจะเลือกเป็นอะไรระหว่างเป็นโปรดิวเซอร์กับซูเปอร์สตาร์สุดฮอตครับ
คือต้องบอกเลยว่า2อย่างเนี่ยเป็นสิ่งที่ดีทั้งคู่นะครับแต่รู้ไหมครับสิ่งหนึ่งที่ผมไม่ชอบเลยกับการเป็นดาราก็ตามก็คือการที่เราต้องเสียความเป็นตัวตนของตัวเราเอง ในเรื่องของตามบทนั้นๆแล้วก็เสียความส่วนตัวอีกสิ่งที่ผมเลือกผมอยากเป็นโปรดิวเซอร์มากกว่าเพราะว่าหนึ่งคือเป็นความใฝ่ฝันที่เราชอบแล้วเราก็ปฏิบัติตัวมาในการเรียนรู้ในการพัฒนาตัวเองทางด้านของตัว
ความส่วนตัว
production อะไรต่างๆที่เราอยากจะทำอยู่แล้ว
ครับ
ปัจจุบันคุณณัฐพงษ์จุรางกูลดำรงตำแหน่งเป็นกรรมการบริหารบริษัท Summit Corporation ซึ่งทำธุรกิจเกี่ยวกับชิ้นส่วนของรถยนต์ พร้อมกับการเป็นเจ้าของโรงแรม Summit Windmill Golf Residence และธุรกิจสนามกอล์ฟอีก 2 แห่ง แห่งแรกคือ สนามกอล์ฟ Summit Windmill Golf Club บางนา และสนามกอล์ฟ Summit Green Valley Country เชียงใหม่ และจัดทำนิตยสารกอล์ฟ Summit on Green นอกจากนั้นเขายังเป็นผู้บริหารโรงเรียนนานาชาติเบิร์กเล่ซึ่งก่อสร้างอลังการในสไตล์ยุโรป
ถ้าอยากจะเป็นนักธุรกิจที่ประสบความสำเร็จอย่างคุณณัฐพลเนี่ยมีข้อแนะนำอะไรบ้างไหมครับ
อย่างแรกเลยนะครับผมอยากจะพูดกว้างๆก่อนก็คือทางด้านของหนึ่งคือเป้าหมายเราต้องมีเป้าหมายที่ชัดเจนในการทำงาน เราต้องมีเป้าหมายของตัวชีวิตเราเองด้วยว่าในอนาคตเนี่ยเราอยากจะเกษียณเมื่อไหร่เราต้องมีเส้นตายกับตัวเราเองเหมือนกันว่าในงานตัวนั้นหรือปัญหาตรงนั้นมันต้องจบภายในเส้นตายของเราที่เรากำหนดเพราะมันเป็นการเริ่มต้นเริ่มงานให้กับทางด้านของคนอื่นเช่นกัน
ครับ
ผมเนี่ยไม่ใช่คนที่เรียกว่ารู้ไปหมดทุกอย่างเพราะฉะนั้นเรื่องคนเป็นเรื่องสำคัญที่เราจะฝึกคนยังไงขึ้นมาหรือว่าการที่จะให้ผลประโยชน์กับเขาหรือไม่ว่าจะเป็นสวัสดิการกับเขาให้เขาเนี่ยอยู่กับเราได้นานคือผมคิดว่าการเป็นผู้นำเนี่ยไม่จำเป็นต้องเดินหน้าเขาโดยตลอดหรือไม่จำเป็นต้องอยู่สูงกับเขาตลอดแต่การเป็นผู้นำที่ดีก็คืออยากจะเป็นสิ่งที่เราปฏิบัติแล้วพนักงานเนี่ยปฏิบัติตามเราเนี่ยเขาเรียกว่าผู้นำที่ดีผมเลยคิดว่าสิ่งต่างๆเหล่านี้ที่พูดมาทั้งหมดเป็นปัจจัยที่จะทำให้เราเนี่ยประสบความสำเร็จแล้ว
ครับ
ทุกๆวันเนี่ยเราควรคำนึงถึงในปัจจัยเหล่านี้
นอกจากคำว่านักธุรกิจหมื่นล้าน ผู้ชายคนนี้ยังมีคำขยายต่อท้ายชื่อใหม่ นั่นก็คือการเป็นเจ้าของตำแหน่งชนะเลิศ รางวัล Zen Stylist Awards 2013 รางวัลที่ตั้งขึ้นมา เพื่อมอบให้เฉพาะหนุ่มสาวคนสำคัญในแวดวงเซเลบริตี้ผู้มีสไตล์การแต่งกายที่โดดเด่นและลงตัวมากที่สุดของเมืองไทย ซึ่งโดยส่วนใหญ่ควรจะเป็นการขับเคี่ยวชิงตำแหน่งกันระหว่างกูรูแฟชั่นกับซูเปอร์สตาร์ในวงการ แต่สุดท้ายกลับกลายเป็นนักธุรกิจหมื่นล้านอย่างคุณณัฐพลที่ได้รับเลือกให้เป็นเซเลบหนุ่มผู้มีสไตล์การเลือกเสื้อผ้าหน้าผมสำหรับการออกงานสังคมที่โดดเด่นยิ่งกว่าใคร เพราะด้วยความละเมียดละไมพิถีพิถันกับการแต่งตัวและเคารพธีมงานเสมอ จึงได้สร้างเอกลักษณ์ความโดดเด่นให้กับคุณณัฐพลได้เสมอ สังเกตได้จากจำนวนเสียงรัวชัตเตอร์ และแสงแฟลชของช่างภาพที่กดพร้อมกันแทบจะในทันที เมื่อผู้ชายคนนี้เดินเข้ามา
ภาพที่ทุกคนเนี่ยพอถ้านึกถึงคุณณัฐพลเนี่ยจะนึกถึงผู้ชายที่สุภาพแล้วก็เนี๊ยบหล่อเสมอเนี่ยครับจริงๆแล้วตัวเองเป็นคนแบบนั้นหรือเปล่าครับ
ผมเป็นคนมองโลกอย่างเข้าอกเข้าใจคนอื่นคนที่ทำงานผมกล้าบอกไม่ค่อยเห็นทางด้านของคุณณัฐดุ
ครับ
ลุกขึ้นมาทุบโต๊ะเฮ้ยทำไมไม่ทำนู่นทำนี่ไม่มีฮะถ้าไม่สุดทนถ้าไม่นั่นขนาดนั้นแล้วนะผมก็ไม่มีอย่างเงี้ยคือแต่ถ้าเกิดแบบทำให้ผมโมโหเมื่อไหร่นะ เซ็นให้ลาออกอย่างเดียว <laughs> เล่นบทแรงเลย
แล้วถ้าพูดถึงเรื่องการแต่งตัวกับ การ จะต้องเป๊ะจะต้องมี
นะฮะ
detail ผมจะต้องเซ็ตก่อนออกจากบ้านทุกวันไหมครับ
คุณคิดก็รู้จักผมนี่คุณคิดว่าผมนั่นป่ะผมเป๊ะหรือเปล่าผมแบบเรียบร้อยหรือเปล่าหรือผมเนียบขนาดนั้นไหม
ก็เท่าที่เห็นก็อาจจะเนียบค่อนข้างเนียบพอสมควรนะ
คือถ้าบอกเลยว่าถ้าเรื่องงาน ผมโดนปลูกฝังมาทางด้านของตัวโรงงานการหยิบจับการวางของแต่ถ้าพูดถึงวันธรรมดาวันที่เราพักผ่อนไม่อยู่กับงานผมก็เป็นคนธรรมดานะก็คือเสื้อยืดกางเกงยีนหรือเสื้อยืดกางเกงขาสั้นทุกชีวิตของเราอ่ะถ้ามันตึงไปผมก็คิดว่ามันก็เหนื่อยนะผมเลยคิดว่าทำอะไรที่แบบมันเป็นตัวเราทำอะไรที่เรารู้สึกทำแล้วสบายใจอ่ะดีที่สุดใช่ครับ
ครับ ได้ข่าวว่ามีตู้เสื้อผ้าหรือว่าเรียกว่าเป็นห้องเสื้อผ้า walk in closet ที่ใหญ่โตอลังการมากมาย
<laughs> คือเราเป็นคนที่ออกงานสังคมเราพบเจอผู้คนเยอะแยะแล้วก็คนเนี่ยคาดหวังในเรื่องของการออกงานของเราเนี่ยคือเราเป็นคนที่ค่อนข้างที่จะให้เกียรติกับเรื่องของธีมหรือให้เกียรติกับทางด้านของคนที่มาเชื้อเชิญเราให้ออกงานหรือว่าคนที่มาแนะนำเราเองก็ตามเสื้อผ้าอะไรต่างๆเนี่ย ผมกล้ายอมรับเลยว่าผมมีทุกสีทุกธีมบอกสีอะไรมาผม ไม่ต้องไปห้างหรือว่าไม่ต้องไปซื้อที่ไหนแล้วผมมีหยิบชุดนู่นนี่นั่นออกจากบ้านได้เลย
แน่นอนครับวันนี้เดี๋ยวเราจะต้องถ่ายภาพกันวันนี้มีภาพที่คิดไว้ในใจไหมครับว่าอยากจะได้ภาพตัวเองเป็นแนวไหน
ครับ ส่วนมากผมจะชอบเป็นพวกสไตล์ portrait ก็คืออาจจะเน้นทางด้านของสีหน้าอารมณ์หรือลักษณะท่าทางต่างๆผมก็ชอบแนวแฟชั่นเหมือนกันนะฮะที่บางทีแบบถ่ายออกมาแบบอาจจะแบบไม่ได้มองกล้องหรือว่าบางทีภาพหลุดๆอะไรเงี้ยผมก็ชอบ
วันนี้เราก็ได้มาเยี่ยมบ้านคุณณัฐพลด้วยเดี๋ยว
ครับ
อาจจะขอให้พาเดินชมบ้านหน่อยว่ามีมุมไหนที่ชอบเป็นพิเศษเราจะได้มาถ่ายรูปกัน
ได้ยินดีเลยครับโอ้คุณคิดอุตส่าห์ให้เกียรติมาขนาดนี้ได้ทุกอย่างครับ
ครับ
ช่วงหน้าเราจะพาคุณไปตามติดการทำงานของคุณคิดกับการค้นหา inspiration จากคุณณัฐพลจุลางกูลในการค้นหา location สุดพิเศษ ภายในบ้านสุดหรูหลังนี้ครับ
รู้สึกว่าตัวเนี้ยเป็นห้องที่เราสามารถผ่อนคลายจริงๆเราอยากจะแบบบอกแหกปากตะโกนอะไรเงี้ยได้สบายเลยไม่มีใครได้ยิน
Who are you คุณคือใครในภาพถ่ายของคุณคิด ช่วงหน้าครับ